สนับสนุนข่าวโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษได้เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมประชุมกับประเทศกัมพูชาเวียดนามและสปป.ลาวผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลเพื่อสรุปสถานการณ์และผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนในอนุภูมิภาคแม่โขงเพื่อสรุปสถานการณ์และผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนในอนุภูมิภาคแม่โขงในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีหัวหน้าคณะผู้แทนต่างๆจากราชอาณาจักรกัมพูชาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและสำนักงานเลขาธิการอาเซียนเข้าร่วมประชุมนายอรรถพลกล่าวว่าประเทศไทยโดยคปภ.ได้ประสานสำนักงานเลขาธิการอาเซียนให้มีจัดประชุมหรือหารือวาระพิเศษหลังสิ้นสุดสถานการณ์หมอกควันในอนุภูมิภาคแม่โขงผ่านระบบการประชุมทางไกลประเทศไทยได้กล่าวขอบคุณประเทศเพื่อนบ้านที่ได้ให้ความร่วมมือกันแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนในปีนี้จนทำให้สถานการณ์ดีขึ้นโดยเฉพาะจำนวนจุดความร้อนรวมในอนุภูมิภาคแม่โขงที่น้อยลงกว่าปีที่แล้วในที่ประชุมประเทศสมาชิกได้นำเสนอสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าที่ผ่านมารวมถึงมาตรการต่างๆในการดำเนินงานเพื่อควบคุมสถานการณ์โดยในการประชุมประเทศไทยได้นำเสนอบทเรียนจากการจัดทำการถอดบทเรียนหลังปฏิบัติการให้แก่ประเทศเพื่อนบ้านโดยมุ่งเน้นให้ประเทศเพื่อนบ้านได้มีการจัดทำ AAR ภายหลังการสิ้นสุดการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนในช่วงที่ผ่านมาเพื่อให้การดำเนินงานในการรับมือปัญหาครั้งต่อไปดีขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะการเตรียมการรับมือสถานการณ์ในปีหน้านอกจากนี้ยังได้เชิญชวนประเทศเพื่อนบ้านให้มุ่งเน้นการบริหารจัดการปัญหาโดยการปฏิรูปการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อลดปัญหาหมอกควันข้ามแดนที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าโดยเฉพาะการปลูกพืชเชิงเดี่ยวรวมถึงปลูกพืชที่ใช้ไฟในการเตรียมพื้นที่ที่อาจส่งผลให้มีการเผาในที่โล่งเพิ่มขึ้นและส่งผลให้สถานการณ์ในปีหน้ารุนแรงขึ้นได้รวมถึงขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันในภูมิภาคอย่างเต็มที่ซึ่งทุกประเทศพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเร่งดำเนินการตามมาตรการแก้ไขปัญหาทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาคเพื่อนำไปสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนต่อไป
No input from the member state, so may I conclude?